นิทานอมตะเรื่อง หีบวิเศษ จากนักประพันธ์ผู้มีชื่อเสียงฮันคริสเตียนแอนเดอร์เซน สวัสดีค่ะ ป้านวลหามาเล่าวันนี้นะคะ ป้านวลก็มาพร้อมกับนิทานต่างชาติบ้างค่ะ หลังจากที่เราได้ฟังนิทานพื้นบ้านพื้นเมืองกันไปหลายเรื่องแล้ว แล้วก็ได้ฟังเรื่องราวย้อนยุคของคุณเมื่อคุณตาคุณยายยังเด็กไปแล้ว เราก็ได้ทายนิสัยกันไปบ้างแล้ว วันนี้ป้านวลก็ที่หามาเล่าก็เป็นนิทานอมตะของต่างชาตินะคะ ผู้เขียนเนี่ยมีชื่อเสียงมากทีเดียวค่ะ อ่านมาจากหนังสือที่มีชื่อว่าหนังสือชุดนิทานอมตะค่ะ ปลายท้ายนิทานนะคะ ป้านวลก็ได้เล่าถึงประวัติของผู้เขียนนิทานเรื่องนี้ไว้ด้วยค่ะ ว่าเขามีความสำคัญหรือว่ามีชื่อเสียงมากมายขนาดไหน ก็เราลองไปรับฟังกันดูเลยค่ะ ว่าที่ป้านวลอ่านมาแล้วหามาเล่าให้ฟังเนี่ย ที่มีชื่อเรื่องว่าหีบวิเศษเนี่ย มีข้อคิดแง่คิดเตือนใจอะไรกับเราบ้างค่ะ ไปรับฟังกันเลยดีกว่านะคะ นิทานต่างชาติที่ป้านวลจะนำมาเล่าให้ฟังวันนี้นะคะ อยู่ในหนังสือชุดนิทานอมตะ เรื่อง ห้าสิบ นิทานเอนเดอร์เซนค่ะ เรื่องที่ป้านวลเลือกมาเล่าให้ฟังวันนี้นะคะ มีชื่อเรื่องว่าหีบวิเศษค่ะ เรื่องราวของนิทานจะสนุกและน่าสนใจอย่างไรไปรับฟังกันเลยดีกว่าค่ะ นิทานเรื่อง หีบวิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายหนุ่มคนหนึ่งได้รับมรดกมากมายจากคุณพ่อของเขาซึ่งล่วงลับไปแล้ว เขานำเงินที่ได้จากกองมรดกของพ่อมาใช้อย่างสุรุ่ยสุร่าย จนในที่สุดเขาก็กลายเป็นคนยากจน เพื่อนฝูงที่เคยใกล้ชิดและสนุกสนานด้วยก็พากันหายหน้าหายตาไปหมด แต่ว่ายังโชคดีนะคะ ที่มีเพื่อนคนหนึ่งของเขาส่งหีบเก่าๆมาให้ ตอนแรกชายหนุ่มผู้นี้ไม่รู้จะเอาหีบนี้ไปทำอะไร เขาก็เลยลองเข้าไปนั่งในหีบ ปรากฏว่าหีบวิเศษนั้นพาเขาเหาะไปไหนมาไหนได้ดังใจหมาย เขาก็เลยท่องเที่ยวไปจนถึงเมืองเมืองหนึ่งค่ะ เมื่อถึงเมืองนี้ เขาร่อนลงที่ชายป่าแล้วก็นำหีบไปซ่อนไว้ จากนั้นชายผู้นี้ก็เดินเข้าไปในเมือง เมื่อได้พบปะกับคนในเมืองนั้น ชาวเมืองคนหนึ่งเล่าให้เขาฟังว่า มีผู้ทำนายไว้ว่าเจ้าหญิงผู้เลอโฉมแห่งเมืองนี้จะต้องทุกข์ใจเพราะคนรัก ดังนั้นพระราชาก็จึงให้เจ้าหญิงประทับอยู่บนหอคอยสูง เมื่อชายหนุ่มผู้นี้ได้ยินเรื่องนี้เข้า ก็อยากที่จะยลโฉมเจ้าหญิงค่ะ เขาจึงตัดสินใจกลับมาที่หีบนะคะ แล้วก็ใช้หีบนี้เหาะขึ้นไปยังยอดหอคอยที่เจ้าหญิงอาศัยอยู่บนนั้นค่ะ เมื่อขึ้นไปแล้วก็เห็นว่าเจ้าหญิงกำลังหลับอยู่ เขาก็แอบจุมพิตจนเจ้าหญิงตกใจตื่นค่ะ เมื่อเจ้าหญิงตกใจตื่น เขาก็รีบโกหกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นตัวแทนของพระเจ้าที่ลงมาจากสวรรค์เพื่อเยี่ยมเยือนเมืองนี้ เจ้าหญิงเองเมื่อได้ยินดังนั้นนะคะ ก็เกิดความหลงใหลในตัวชายหนุ่มผู้นี้ค่ะ และพอพูดคุยกันไปสักพัก ชายหนุ่มก็ขอเจ้าหญิงแต่งงาน แต่เจ้าหญิงบอกกับชายหนุ่มว่า เขาจะต้องเล่านิทานที่สนุกที่สุด ให้พระบิดาและพระมารดาของนางฟังเสียก่อนค่ะ ทั้งสองพระองค์จึงจะยอมให้เจ้าหญิงแต่งงานด้วย เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าหญิงก็พาชายหนุ่มผู้นั้น ไปพบพระบิดาและพระมารดานะคะ ชายหนุ่มก็ได้เล่านิทานแสนพิเศษที่ทำให้ทั้งสองพระองค์ฟังแล้วประทับใจมาก จนยอมยกเจ้าหญิงให้แก่ชายหนุ่ม เย็นวันก่อนที่จะมีงานแต่ง ทั่วทั้งเมืองก็มีการตกแต่งเมืองอย่างสวยงาม ชายหนุ่มเกิดคิดขึ้นมาว่าควรจะหาพลุและดอกไม้ไฟยักษ์มาจุดในคืนนั้นด้วย เพื่อที่ผู้คนจะได้ชื่นชมในตัวเขามากขึ้นไปอีกค่ะ เมื่อชาวเมืองได้เห็นพลุไฟมากมายที่เจิดจ้าอยู่บนท้องฟ้านะคะ ก็พากันชโยโห่ร้องด้วยความชอบใจค่ะ พลุพวกนั้นก็เป็นฝีมือของชายหนุ่มผู้ที่เป็นเจ้าของหีบนั่นเองนะคะ และหลังจากจุดพลุไฟเพื่อทดลองดูเสร็จแล้ว ชายหนุ่มก็รีบนำหีบเหาะไปซ่อนที่เดิมค่ะ แต่เพราะด้วยความประมาทของเขา เขาจึงไม่ทันสังเกตว่ามีสะเก็ดพลุชิ้นหนึ่งที่ยังลุกไหม้อยู่ตกลงมาในหีบค่ะ พอเขาเดินออกมาไฟก็ไหม้หีบวิเศษนั้นเสียแล้ว ชายหนุ่มเกิดตกใจจนทำอะไรไม่ถูก และก็ดับไฟไม่ทัน เมื่อไม่มีหีบ เขาก็ไม่ใช่ผู้วิเศษอีกต่อไป อีกทั้งทางเข้าเมืองก็ไกลมาก เขาจึงไปงานแต่งงานในเช้าวันรุ่งขึ้นไม่ทัน พระราชาโกรธมากทีเดียวค่ะ ที่เจ้าบ่าวไม่ปรากฏตัว และเจ้าหญิงเองก็โศกเศร้าเสียใจยิ่งนัก พระราชาเห็นว่าในที่สุด เจ้าหญิงก็ต้องผิดหวังในความรักตามที่มีคนทำนายไว้ ดังนั้นงานแต่งงานนั้นจึงต้องล้มเลิก และนับตั้งแต่นั้นมา เจ้าหญิงก็ต้องกลับไปอยู่บนหอคอยตามเดิม จบแล้วค่ะ นิทานเรื่องหีบวิเศษ ผู้ที่แต่งเรื่องนี้นะคะ มีชื่อว่าฮันคริสเตียนแอนเดอร์เซน ฮันคริสเตียนแอนเดอร์เซนนี้เป็นนักประพันธ์ชาวเดนมาร์กที่มีชื่อเสียงมากคนหนึ่งค่ะ ประวัติของเขาก็มีดังนี้นะคะ เขาเกิดวันที่ สอง เมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้า ที่เมืองโอเดน ประเทศเดนมาร์ก ครอบครัวของฮันมีฐานะยากจน บิดาของเขาเป็นช่างซ่อมรองเท้าและเสียชีวิตไปตั้งแต่เขาอายุได้เพียง สิบเอ็ด ปีค่ะ ดังนั้นแอนเดอร์เซนจึงต้องลาออกจากโรงเรียน และแม้ว่าเขาจะได้รับการศึกษาแค่เพียงน้อยนิด แต่ก็นับว่าเป็นผู้ที่มีจินตนาการอันกว้างไกลนะคะ ฮันมักจะใช้เวลาว่างของเขาในการประดิษฐ์หุ่นและโรงละครเล็กๆ นอกจากนั้นตัวเขาเองชอบอ่านงานวรรณกรรมต่างๆ โดยเฉพาะบทละครของวิลเลียมเชคสเปียร์และลุดวิก ฮอลเบิร์กค่ะ เมื่อฮันแอนเดอร์เซนอายุได้ สิบสี่ ปี เขาก็เดินทางไปที่กรุงโคเปนเฮเกนค่ะ ด้วยความหวังที่จะเป็นนักแสดง แต่แล้วเขาก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะเขาไม่มีพรสวรรค์ทางด้านนี้ ต่อมาคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง รัฐมนตรีจากตระกูลคอลลินรับอุปการะและส่งเสียจนแอนเดอร์เซนสำเร็จปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกนค่ะ จากนั้นเขาเริ่มอาชีพนักเขียนอย่างจริงจังเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ผลงานเรื่องแรกของแอนเดอร์เซนชื่อ The Dying Child ต่อมาคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ พระเจ้าเฟรเดริกที่ หก ชื่นชอบในความสามารถของแอนเดอร์เซน ก็เลยพระราชทานทุนให้เขาเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วทวีปยุโรปเอเชียและแอฟริกา หลังจากนั้นเขาก็นำเรื่องราวที่ได้พบเห็นมาเขียนเป็นหนังสือหลายเล่มค่ะ แอนเดอร์เซนเริ่มมีชื่อเสียงในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า หลังจากนิทานเล่มเล็กของเขาได้พิมพ์ออกจำหน่าย ต่อมาจึงมีการรวบรวมพิมพ์เป็นนิทานชุดนะคะ ชุดแรกของเขามีสี่เรื่องค่ะ หลังจากนั้นชื่อเสียงของเขาก็เริ่มขจรกระจายไปทั่วโลกในฐานะนักแต่งนิทาน นิทานของแอนเดอร์เซนถือเป็นนิทานสมัยใหม่ เพราะว่ามีความแปลกแหวกแนวทั้งด้านถ้อยคำ สำนวนและเนื้อเรื่อง ถึงแม้ว่าบางเรื่องของเขาจะได้เค้าโครงมาจากนิทานพื้นบ้านค่ะ แต่เขาก็นำมาเรียบเรียงด้วยภาษาของตัวเอง ซึ่งมีหลายคนกล่าวว่านิทานของแอนเดอร์เซนตรงไปตรงมาและแฝงด้วยคติธรรม แต่ก็มีนิทานบางเรื่องของแอนเดอร์เซนนะคะ ที่ถูกวิจารณ์ว่าเป็นเรื่องที่โหดร้ายค่ะ บางเรื่องก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับความรักซึ่งไม่เหมาะสมกับเด็ก ก็เลยได้ชื่อว่าแอนเดอร์เซนนิทานของเขาเหมาะสำหรับผู้อ่านทุกวัยไม่ใช่เฉพาะเด็กเท่านั้น ฮันแอนเดอร์เซนเสียชีวิตเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า รวมอายุได้ เจ็ดสิบ ปี ผลงานทั้งหมดของเขานะคะ ก็มีมากมายค่ะ หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นกวีนิพนธ์ บทละคร รวมถึงนวนิยายด้วย แต่ที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายก็คือนิทานค่ะ ซึ่งนิทานของเขานะคะ ได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆมากมาย และกลายเป็นนิทานอมตะ ซึ่งเป็นที่รู้จักของเด็กๆทั่วโลกตราบเท่าทุกวันนี้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นิทานเรื่องนี้ให้แง่คิดอะไรกับเราได้บ้าง สำหรับป้านวลแล้วข้อแรกก็คือ เรื่องการใช้จ่ายเงินและการคบเพื่อนนะคะ ตอนท้ายปลายๆเรื่องกล่าวถึงเรื่องความประมาทค่ะ และก็ความไม่รอบคอบของเขานะคะ ทำให้เขาไม่ทันสังเกตว่ามีสะเก็ดพลุชิ้นหนึ่งลุกไหม้ตกมาในหีบค่ะ และเพราะความไม่รอบคอบนี้เองก็ทำให้เขาต้องสูญเสียโอกาสดีๆไป ถ้าใครชอบนิทานของแอนเดอร์เซนนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้ค่ะ โอกาสหน้าป้านวลก็จะหาเรื่องอื่นๆในเล่มนี้นะคะ มาเล่าให้ฟังกันอีกครั้งค่ะ วันนี้ป้านวลก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ